สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Duckdaydream กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปิดการแจ้งเตือนเฉพาะ ไอ จี ที่เราสนใจนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับเพิ่งมีได้ไม่นานนะครับ ก่อนอื่นก็ให้อัปเดต ไอ จี ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ ในที่นี้ผมจะ ยกตัวอย่างนะครับ เป็นของ ไอ จี ของ Lisa นะครับ ผมก็ มองไปที่ด้านบนนะครับ ก็จะเห็นรูป กระดิ่งนะครับ อันนี้นะครับ เราต้องติดตามเขาก่อนนะครับ สมมุติเราสนใจศิลปินของคนนี้นะครับ เราก็จะเปิด การแจ้งเตือนเฉพาะนะครับ ก็กดไปที่รูปกระดิ่งนะครับปุ๊บ อ่า มันก็จะมีให้เลือกนะครับว่า Post Story ไอ จี ที วี วิดีโอถ่ายทอดสดนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น เป็นโพสต์นะครับ อ่า เพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกนะครับ นี่ครับ ตรงกระดิ่ง ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็คือถ้าลิซ่าเขาโพสต์รูปอะไรมาอย่างเงี้ย เราก็จะได้การแจ้งเตือน มานะครับ ก็ไม่ต้องไปแบบว่า เลื่อนดูบนไทม์ไลน์อะไรแบบประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเข้าไปหน้าโปรไฟล์เขา อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเตือนมาเลยนะครับ เหมือนคล้ายๆกับข้อความนะครับ ใน direct message นะครับ มันจะขึ้นเตือนเรามา ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ วิธีนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ